Hello, motherfucker.
ก็นะครับสวัสดีชาวนักบิดทุกคนด้วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นหมวก AGV นะครับ ไม่ใช่ Index นะครับ ไม่ได้จ่ายครับ ไม่ต้องสปอนเซอร์ เดี๋ยวจะมาโชว์เลยดีกว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว วิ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  นี่ครับอันดับแรกครับ การที่เราจะขี่รถนะครับ เราต้องวอร์มเครื่องครับ เดี๋ยวผมวอร์มเครื่องให้ดูครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ยกล้อครับ ผมได้ไปฝึกขับมาแล้วนะครับ ที่ผมได้ไปฝึกขับเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะขับเก่งนะครับ
Is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้ชนชนชนโอ้โอ้สมจริงเกินครับ โลเพครับ โอ้ยอย่าเลี้ยวเยอะดิ ปวดคอแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ย ผมไปโรงพยาบาลมาครับ ผมฟักฟื้นครับ ผมฟักฟื้นกับโรงพยาบาลครับ ฟักฟื้นครับ จริงๆก็ผมก็ขี่รถมาทุกสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามนู้นสนามนี้ครับ ผมก็ขี่มาหมดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่านะครับ นี่ก็เป็นเหล่าบุคคลนะครับ กดข้ามได้ไหม ออกตัวมาด้วยความเร็วครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่200กว่าแล้วครับ โอ้200กว่า ซัดยาวครับ200กว่า200กว่ายาว ยาว จังหวะนี้ยาว รถเริ่มรถเริ่มดีกันใส่ รอดครับ รอด
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
ไม่ได้งานครับ เรา acting เยอะไปครับ ไม่ทันครับ ไม่ทันครับ ที่หนึ่ง ไปครับ ไปครับ ยาวครับโค้งนี้ครับโค้งนี้เบาครับ ยกล้อเลยครับ มันเพิ่มความเร็วครับ การยกล้อครับ เพิ่มความเร็ว ไอ้เหี้ย นี่กูแข่งจริงป่าวะเนี่ย เหลือกูคันสุดท้ายตลอดเลย ไปครับ ไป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 เอาไปจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไง เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์ เอ้ย โค้งหน้า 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 โค้งครับ โค้ง โค้ง ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ที่12อะครับ ไม่ทันแล้ว อันนี้ก็โค้งเยอะเหลือเกินโอ้โห รอดรอด ชนขอบทาง เฮ้ยยกล้อไอ้อะ ไปหามอเตอร์เวย์ครับสุดสายสุดสายโค้งครับโค้ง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 มันสวยๆ บื้อ เจ็บ ไม่ได้ครับไม่เวลา acting ไม่เหลือแล้วครับเวลาจะหมดแล้วเวลาดูไหนวะเฮ้ยไม่รู้ครับตอนเนี้ยสักทีเถอะ เลยครับโอ้โหชนเต็มๆขอบข้างทาง โค้งก่อนโค้งก่อนน่ะเป็นไงอึ้งเลยทำได้เปล่า กูคุยกับใครตอนเนี้ยเอ้ย โค้งก่อน เอ้ยเฮ้ยโอ้โห ตอนนี้เราผมจำได้ว่าทางนี้เป็นทางตรงนะ เกียร์6ครับเกียร์6 300ครับเกียร์6 300แล้วเวลาเบรกครับได้เวลาผ่อนคันเร่งครับ ไม่งั้นตายครับไม่งั้นตายครับชนครับชน เป็นไข้ครับไข้ที่ชนคนที่ใช่ ไข้ที่ชน
君の虜になってしまえばきっと。
คนที่ใช่ เฮ้ยลืมมองทาง ไปเว้ย เวลาไม่ทันแล้วเวลาไม่ทันแล้ว เขาแข่ง5 รอบเลยอ่ะ เจ็บเปียนในอก เหมือนเขาครับ เขาไม่บอกรัก ก็เท่ากับว่านก เวลาจริงจังเวลา gaming ตอนนี้เราจะจริงจังครับเราจะไม่แพ้จริงๆผมกดมามันเป็นบอทนะกูแพ้บอท บอทแม่งก็เก่งชิบหาย ไปไปไป โอ้โห หัวถลายพื้นนี่หัวกูหลุดแล้ว เฮ้ยโค้ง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 หักศอกหอกหางโค้ง พูดอะไรอ่ะพูดอะไรไม่ชัดเลย ไปครับไปครับซัดยาว โอ้โหโค้งนี้ยังสวยครับช็อตไฮไลท์ จดไว้นะ อุ้ย รถสไลด์โอ้ตูดถลอกตูดถลอก ไปต่อไปต่อยาวไปวัยรุ่นยาวไปวัยรุ่นซับเวย์ เติมเล่นไปเติมเล่นไปเติมอีกอัดอีกอัดเรื่อยๆหมดแล้วเฮียมี6เกียร์ ชิบหาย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 ไม่ทันแน่เลย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยกูโดนน็อกรอบ โดนน็อกรอบเกินไปเปล่า ใช้เวลาไปนานชิบหาย แม่ก็หัวร้อนเลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดShare กด Subscribe ด้วยไปแล้วเด้อ